สวัสดีครับ วันนี้สั่งอะไหล่ ชุดปั้มคลัชบนนะครับจาก Lazada มา ชุดนี้นะครับ ก็จะมีแกน พร้อม ยางปั๊มนะครับแล้วก็สปริง แล้วก็ ฝาปิดมาด้วยนะครับวันนี้ก็จะทำการเปลี่ยน นะครับชุดซ่อม แกนปั้มคลัชบนของ D-max นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ สองปีผ่านไปนะครับจากที่เคยถอดครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ปัญหาก็จะ ขาดออกไปสุดเหมือนเดิมอีก นะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะยางลูกยาง มันเสื่อมสภาพอาจจะ แข็งนะครับก็เลยสั่งชุดนี้มานะครับมีแกนมี ยางมาพร้อมนะครับ อยู่ที่สองร้อยเก้าบาท ชุดนี้นะครับมีแกนมียางมาพร้อมสปริงพร้อมนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก้อนที่ต้องมีก็คือนี่ครับชุดซ่อม นะครับปั้มคลัชบน นะครับ พร้อมเปลี่ยนนะครับ ข้อต่ออ่อนนะครับ ถอด ปั๊มตัวบนน็อตตัวบนนะครับ ตัวล่างไม่เท่าไหร่ตัวบนเนี่ยมันต้อง เข้าไปในช่องด้านข้างนะครับเพื่อจะถอด ประแจเบอร์ ปากใต้เบอร์สิบสองนะครับ เอาไว้ถอด ปั๊มบนนะครับสายน้ำมัน ก็ ประแจเบอร์แปดนะครับเอาไว้ไล่น้ำมัน แล้วก็ อุปกรณ์ไล่น้ำมันนะครับอัดไซลิงจากปั๊มล่างขึ้นปั๊มบนนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก็ดูดน้ำมันออก จากนี้ให้หมดก่อนนะครับจากนั้นก็ เปิด นะครับถอดสายตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปลดล็อก สาย น้ำมันคลัตช์ตัวนี้นะครับโดยการเอาอันนี้ออกมาด้านล่างแล้วก็ มันจะปลดได้นะครับเพราะเขาจะได้เอาสายนี้ห้อยขึ้นมาข้างบน นะครับเอาหาสายนี้คล้องขึ้นมาด้านบนนะครับเพื่อไม่ให้มันน้ำมันน้ำมันมันไหลออกหมดนะครับ จากนั้นก็ ดูดน้ำมันนะครับออกให้หมด นะครับเพื่อเราจะถอด สาย ปั้มคลัชตัวบนนะครับไซลิงดูด ประแจเบอร์สิบสอง คลายน็อต กับปั๊มออกนะครับ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ครับ ยกค้างไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันมันไหล จากนั้นประแจบล็อก ข้อต่ออ่อนนะครับ สอดเข้าด้านข้าง เบอร์สิบสองครับ เมื่อประแจ บล็อก คลายน็อตออกแล้วก็ค่อยๆเอา นิ้วหมุนออกมาครับ เมื่อตะบนออกได้ก็ ง่ายครับ เสร็จเรียบร้อย น็อตตัวบนออกมาเรียบร้อยนะครับ ต่อไปตัวล่างก็ ง่ายครับ ตัวล่างก็ เสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็ไปถอดปั๊มออกด้านหน้าครับ ต้องถอดสลักตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่ออก ลืมถอด นี่ครับ ก็แค่ใช้ ดันตัวนี้ขึ้น ดันตัวนี้ขึ้นนะครับ มันก็จะหลุดออก จากนั้นก็ถอดน็อตออกได้ครับ แล้วก็จะได้น็อตตัวนี้ออกมา เสร็จแล้วค่อยมาถอดปั๊มออกมาครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ ได้ออกมาแล้วก็ไขควง ปากแบน เล็กๆนะครับไขควงเช็คไฟเนี่ย งัดเข้าไปแค่ นิดหน่อยพอแค่มันหลุดออกจากบากก็พอนะครับ ดู เห็นไหมครับมันติด มันไม่ลื่นเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ยัดเข้าไปไม่ออกมาเลยนะครับ นิ่งสนิท คราวนี้ไม่ออกเลยครับ ต้องเคาะครับ นี่ครับกว่าจะออกมา ติดเคาะอย่างนี้นะครับ ก็เอาน้ำมัน กรอกลงไปครับ แปรงสีฟันขัด ใช้ผ้า ทำความสะอาดให้มันสะอาดนะครับ ไงครับ เงางาม นะครับเมื่อกระบอก สะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็จะใส่ชุดซ่อม แกะออกมาเลย นี่ครับใหม่ใหม่ซิงซิง สปริง ใช้ตัวเดิมก็ได้ครับ น้ำมันทานิดนึง นะครับ รู้สึกว่าเอาท้ายเข้าก็ยังเข้าได้นะครับ เนี่ย นี่ครับ ส่วนของเดิม เอาท้ายเข้าแทบจะไม่ได้เลยนะครับติด นี่ครับ มันอาจจะบวมหรือพลาสติกมันเสื่อมสภาพนะครับ สาเหตุหนึ่งที่ ปั๊มติดนะครับมีอย่างเดียวก็คือขัด ขัดให้มันเล็กลง นี่ครับ จะเอาเข้าก็ยังเข้าไม่ได้เลยนะครับ ของเก่านะครับของติดรถ ส่วนตัวใหม่ นี่ครับ ไม่มีติด เข้าได้ออกได้สบายเลยไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ งั้นประกอบ นี่ครับ ลองอันนี้ก็ตัวของเดิมเขาเนี่ยไม่ต้อง ของที่ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ สปริงกับฝาตัวนี้นะครับใช้อันเดิม นี่ครับ นี่ ของเก่าแทบจะไม่ออกนะครับ ก็เช็คทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งครับดูอย่าให้มีพวก ตะกอน เสร็จแล้วก็ประกอบ กลับที่เดิมครับ ระหว่างของ ขี้เกียจถอดตัวนี้ครับเลยมันตั้งไว้แล้วก็เลยไม่ต้องถอด ก็ใช้ตัวเดิมนะครับ นี่ครับเข้าง่ายออกง่าย ถ้าเป็นตัวเก่าติดครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่ติดแน่นอน นี่ครับ จากนั้น ก็อัดนี้เข้าไป อันนี้ก็ของเก่า สองปี ของติดรถ สองปีนะครับ ครั้งที่แล้วก็มาขัดตัวนี้สองปี เปลี่ยนยาง แล้วก็มาขัดท้ายใช้ได้สองปีนะครับ จากนั้นก็ใช้ครีมบีบ ใช้ครีมบีบนะครับ บีบที่เราง้างออกมา แน่ใจก็ ไขควง อัดลงไปอีกทีนึงครับ นี่ครับไม่มีล็อกแรก ชุดซ่อม ปล่อยมือ นี่ครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นนำไปติดตั้ง กลับที่เดิมครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ขยับ ไว้ที่เดิม กับถอดของเก่าออกเปลี่ยนชุดซ่อมเข้าไป ตัวนี้ก็ใช้ของเดิมนะครับ ประกอบ จากนั้นก็ประกอบครับ ใส่น็อตตัวล่างก่อน ขันน็อตตัวล่างยึดไว้ก่อนครับ ทำคนเดียวไม่มีคนจับช่วย บนครับ หาสายยางที่มัน ใหญ่สักหน่อยนะครับแล้วก็ไปลนไฟ ลนไฟเสร็จก็เอามาใส่กับน็อตนะครับ แบบนี้ เพื่อเราจะได้สอด เข้าไปแล้วก็จะได้หมุนน็อตเข้านะครับ สอดใส่ด้านบนรูบนนะครับ นี่ครับเอาแค่อยู่ครับ น็อตก็เข้าไปแล้วนะครับ ด้านบน จากนั้นก็ใช้ ประแจหมุนเข้าไปครับเสร็จ ใส่เรียบร้อย แล้วก็ใส่สลัก เสร็จเรียบร้อยครับ กดลงมาเข้าล็อก ตอนใส่นะครับใส่เรียบร้อย มือหมุนเข้าก่อนนะครับถ้าหมุนได้ก็ถือว่าโอเค แล้วค่อยประแจขัน ระวังปีนเกลียวนะครับ เสียบสายยางครับผมจะไปปั๊มจากข้างบน เสียบสายยางครับ เปิดปั๊ม แจเบอร์แปด เปิดปั๊มนะครับ เปิดปั๊มเรียบร้อย ก็จะไป เทน้ำมันจากข้างบน ลงมาแล้วค่อยเอาสลิงอัดลงมานะครับ ให้มันเต็มสาย เราอัดลงทีเดียวครับ ใช้สลิงอัดนะครับ จนกว่าน้ำมันจะขึ้น มือหนึ่งบีบครับเนี่ย มือหนึ่งบีบ น้ำมันก็ขึ้นมาครับ หยุดก่อน รู้สึกว่าน้ำมันเก่าค้างสายนะครับก็ต้องดูดออกก่อนครับ ดูดน้ำมันเก่าข้างซ้ายข้างซ้ายนะครับ นี่นะครับน้ำมันเก่าข้างซ้ายจะออกมาแบบนี้ครับดำ จากนั้นก็ อัดน้ำมันใหม่ลงไปครับ พอน้ำมันขึ้นมาแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ไปปิดปิดปั๊มล่างแล้วครับ ปิดปั๊มล่างเสร็จแล้วก็มาเติมตัวนี้ให้มันระดับก็ถือว่าโอเคถือว่าจบภารกิจครับ จากนั้นก็ปิด ปิดปั๊มล่างนะครับ ให้เรียบร้อย ถอดสายครับ จากนั้นก็เติมน้ำมันปั๊มบนให้ได้ระดับนะครับ แล้วก็ย้ำคลัตช์ ถ้า เข้าเกียร์ได้คลัตช์ติดก็ถือว่าจบภารกิจครับ ปิดสายยางให้เรียบร้อย นะครับ เสร็จแล้วก็ไปย้ำคาดดูดูตัวนี้นะครับ ถ้ามันออกมาก็ถือว่า น้ำมัน นะครับ วิ่งไปวิ่งมาได้ เข้าเกียร์ได้ครับ เกียร์ทดสอบเกียร์นะครับเดินหน้าถอยหลัง ก็นำรถมาทดสอบทดสอบนะครับ ระบบ คลัตช์ที่เราเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนแกนปั๊มไปเมื่อกี้นะครับ ก็วิ่งมาไกลพอสมควรครับยี่สิบกิโลแล้วนี่วิ่งเลาะเข้าป่าเข้า ทุ่งนามานะครับ กำลังจะเดินทางกลับ ดูนะครับสองข้างทาง เป็นทุ่งนาทั้งนั้นเลยครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้การเปลี่ยนปั๊ม เปลี่ยนแกนปั๊ม นะครับ การเปลี่ยนแกนปั๊มด้วยตนเอง ก็ไม่ยากครับมีเครื่องไม้เครื่องมือมีอุปกรณ์ โดยเฉพาะข้อต่ออ่อนนะครับในการถอดปั๊ม ตัวบนน็อตตัวบนนะครับจะถอดยากนิดนึงถ้าไม่มีข้อต่ออ่อน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ